ภาษาพาเพลิน สวัสดีค่ะ
你好。
We are Superstar วันนี้นะคะ ขอทำตัวเนียนๆเป็นซุปตาร์ก้าวเข้าสู่เมืองมายาสักวันค่ะ
ขอลายเซ็นเหรอคะได้เลยจ่ายให้นะครับ
Entertainment City เมืองมายา Signature ลายเซ็นค่ะ
娱乐城เมืองมายา签名ลายเซ็น
ที่นี่นะคะคือหอภาพยนตร์องค์การมหาชนค่ะ Film Archive Public Organization บริเวณนี้นะคะจำลองสถานที่สำคัญของประวัติศาสตร์ภาพยนตร์โลก เช่น Kinetoscope Parlor
ฝั่งนี้จำลองโรงหนังถาวรแห่งแรกของโลกนะครับ
ส่วนตรงนี้นะคะเป็นที่ตั้งของ Grand Cafe and Salon Indian สถานที่จำลองการฉายหนังครั้งแรกของโลกณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสค่ะ Cinema โรงภาพยนตร์ Film Screening การฉายหนัง
电影院โรงภาพยนตร์电影放映การฉายหนัง
Curiosity keeps leading us down new path ความอยากรู้อยากเห็นนี่เองที่นำพาเราสู่หนทางใหม่ๆค่ะ นี่คือภาพยนตร์ที่ฉายขึ้นจอครั้งแรกของโลกค่ะ มีชื่อว่า La Sortie des Usines Lumière à Lyon ค่ะสนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
สั้นแค่ห้าสิบแปดวินาทีเท่านั้นห้ามกระพริบตานะครับ